แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่าใครเหมาะกับประตูที่ควรจะอยู่ตรงไหน ประตูอยู่ซ้ายไม่ได้ดีเสมอไปอาจถ้าประตูที่เหมาะกับคุณอาจจะอยู่ตรงกลาง หรืออยู่ทางขวาก็เป็นไปได้
เอ่อฮะมันมันก็ก็อย่างที่บอกนะมันขึ้นอยู่กับว่าเรา คิด คำนึงคำนวณ
ครับ
ถึงอะไร
อืมฮึ
ถ้าในภาวะที่เร่งด่วน
อืม
เราคิดที่คน
อืมฮึ
ว่าประตูเนี่ยควรตั้งที่ไหนตามดวงชะตาของคน
ครับ
โดยเฉพาะเจ้าบ้าน
อืมฮึ
แต่ถ้าไม่เร่งด่วน นะไปเรื่อยๆยังไงก็ได้ ก็คือเราคิดที่บ้าน
อืม
โดยใช้ดวงชะตาบ้าน
อืมฮึ
เป็นตัวกำหนด
แล้วอันไหนมันดีกว่ากัน
อันไหนมันดีกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างนี่ ฟัดฟุตหมด
ผมถามเองผมยังรู้สึกเลยว่าผมผมก็อยากจะรู้เยอะๆอยากจะรู้เยอะ อยากจะรู้เร็วด้วย
อ่า
อยากจะรู้เราไปใช้ได้เลย อะไรที่มันละเอียดเยอะๆนี่บางทีอาจจะ แต่ว่าคนทั่วไปนะตอนนี้มีความรู้สึกคล้ายๆผม
ครับ ความแตกต่างมันต้องดูผลก่อน
อืม
อยากได้
อืม
ให้มันเร็วๆแต่ต้องดูผลที่แตกต่างเร็วๆถ้าได้เพียงสิบเท่าสมมุตินะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ากับ ศึกษาให้ละเอียด อ่าให้รู้จริงๆและได้คำตอบสุดท้ายได้เป็นพันๆเท่า
อืมโอเค งั้นผมรอหน่อยก็ได้
<laughs>